รายรับลบกับเงินออมที่เหลือจึงยอมใช้เป็นรายจ่าย
การออมแสนสนุกวันนี้คือการออกแบบกระปุกออมทรัพย์ เป็นหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมการออมที่นักเรียนโรงเรียนวัดหนองโรงสุพรรณบุรีได้ร่วมกันสร้างสรรค์
ฝีมือเราเห็นแล้วแบบมันสวยอ่ะเราคิดว่าไหนๆเราก็ทำเองเราก็ต้องหยอดให้ได้เยอะๆเก็บไว้เยอะๆน่าจะได้เป็นพันนะคะน่าจะถึง
มีกระปุกสวยๆใส่เงินเอาไว้ใกล้ตัว อาจจะยั่วยวนให้แคะเอาไปใช้ได้ง่ายๆหรือเปล่าคะ
อดใจได้สิคะ <laughs> เราทำเองแล้วเราก็ออมมานานแล้วแล้วแบบวันหนึ่งเราไปเจออะไรแค่นิดเดียวแล้วเราต้องมาแคะของเรานี่มันก็ไม่น่าใช่นะคะ เสียดายอ่ะ นี่ค่ะของหนู ออมวันนี้มีดีวันหน้านะคะ สมการเงินออมคือรายรับลบเงินออมเท่ากับรายจ่ายค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ
เข้าใจตัวเองและขยันออมแบบนี้อนาคตสดใสแน่นอนค่ะ